ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับแม่บีนะคะ แล้วก็เมนูพิเศษพิเศษวันนี้นะคะ เป็นเมนูจากใบชะพลูข้างบ้านแม่บีเองค่ะ นั่นก็คือ ไข่เจียวใบชะพลูค่ะ เก็บมาสดๆจากข้างบ้านเลยนะคะ ปลอดสารพิษค่ะ เดี๋ยวเราก็จะนำมาล้างนะคะ แล้วก็ซอยเป็นชิ้นเล็กๆค่ะ วันนี้แม่บีก็จะใส่ไข่สองฟอง แล้วก็ปรุงรสด้วยพริกไทย ซีอิ๊วขาวนิดหน่อยเองค่ะ เพราะว่าวันนี้นะคะ แม่บีจะกินกับซอสมะเขือเทศนะคะ ไข่เจียวของเราก็จะเป็นแบบกรอบนอกนุ่มใน หรือใครอยากจะให้กรอบมากกว่านี้ กินกับน้ำพริกกะปิก็อร่อยค่ะ ใช้แทนไข่เจียวชะอมได้นะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาเตรียมน้ำมันนะคะ วันนี้ใช้น้ำมันมะพร้าว เพราะว่าวันนี้เราจะใช้น้ำมันเยอะกันนิดนึงนะคะ เพื่อให้ไข่กรอบค่ะ รอน้ำมันให้ร้อนและเทไข่ลงไปเลย จากนั้นเราก็เกลี่ยให้เสมอกันนะคะ แล้วเราก็ขยับไข่นิด นิดนึงนะคะ เพื่อที่ให้น้ำมันนะคะเขาเข้าไปทั่วๆใต้แผ่นไข่ของเรานะคะ ไข่เราก็จะกรอบค่ะ ขยับซ้ายขยับขวานะคะ ประมาณนี้ รอสัก สองสาม นาที แล้วเราก็ดูว่าด้านล่างเหลืองกรอบหรือยัง พลิกกลับด้านได้เลยค่ะ เหลืองกรอบน่ากินเลย รออีกด้านหนึ่งสุกเหมือนกันนะคะ ค่ะ นี่เราก็กลับด้านดูนะคะ เหลืองทั้งสองด้านแล้ว ปิดเตาได้เลยค่ะ แค่นี้ก็พร้อมเสิร์ฟกับข้าวสวยร้อนๆแล้วค่ะ ข้าวสวยร้อนๆของแม่บีมาแล้วนะคะ นี่เลยวางลงไป โปะบนข้าวสวยร้อนๆ แล้วก็สามารถที่จะกินกับซอสมะเขือเทศ ซอสพริกตามชอบได้เลยนะคะ โอเคค่ะ เราก็มาลองชิมกันเลย อืม รับประกันความอร่อยค่ะ เมนูนี้